เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา โดยได้เกิดไฟไหม้สายไฟฟ้ารวมทั้งสายเคเบิลทีวีบริเวณปากซอยรังสิตนครนายกที่ 20 ซึ่งต้นเพลิงมาจากซอยรังสิตนครนายกที่ 18 และยังสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้น โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาดูแลและทำการซ่อมแซมอยู่ ซึ่งสาเหตุการไหม้ในครั้งนี้น่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งเชื่อว่าไม่นานก็จะสามารถกลับมาใช้ได้ตามปกติต่อไป